หน้ารายวิชานะครับ จะเป็น รายการวิชาทั้งหมดนะครับ ที่ใช้เรียนตลอด 4 ปีการศึกษาได้รวบรวมมาอยู่ในหน้านี้ โดยที่ภายในนะครับจะระบุว่า วิชานั้นๆนะครับ เป็นกลุ่มรายวิชาอะไร มีจำนวน นิสิตที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยกี่คน แล้วก็นิสิตที่ลงทะเบียนครบแล้วกี่คนนะครับ โดยเราสามารถที่จะเพิ่มแก้ไข รายละเอียดต่างๆเนี่ยได้จากแถบการแก้ไขเหมือนเดิมครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่จำนวนคนลงทะเบียนรายวิชา ก็จะพบตารางทางด้านขวามือที่ประกอบไปด้วยรหัสวิชานะครับ ชื่อวิชาเป็นภาษาอังกฤษ หน่วยกิตจำนวนนิสิตที่ยังลงไม่ครบนะครับจำนวนนิสิตที่ลงครบแล้ว รูปภาพนะครับที่ใช้แสดงผล หมายเหตุชั้นปีที่ใช้เรียนนะครับ แล้วก็หมวดหรือกลุ่มวิชานั้นๆ แล้วก็ชื่อวิชาที่เป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อ เราต้องการที่จะแก้ไขนะครับ ก็เหมือนการ เพิ่มรายชื่อนิสิตเลยนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์หน่วยกิตนะครับ ลงไปได้เลยว่าจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ อย่าง Physical Education Active เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 หน่วยกิต และ เราก็จะระบุไปนะครับว่า นิสิตที่ยังลงไม่ครบเนี่ยมีกี่คน สมมุติว่ามี 9 คนนะครับ แล้วมี 3 คนยังไม่ได้ลงทะเบียน เราก็พิมพ์ 3 ส่วนคนที่ลงครบไปแล้วก็คือ 6 คนนะครับ และในช่องหมายเหตุเนี่ยจะใช้ระบุนะครับว่าวิชาเหล่านี้จะใช้ในเรียนในชั้นปีที่ 1 2 3 หรือ 4 นะครับ และใน 2 ช่องท้ายสุดครับให้ระบุ หมวดหรือกลุ่มวิชา แล้วก็ชื่อวิชาเป็นภาษาไทย ที่จะง่ายนะครับ เมื่อเวลาที่ นิสิตกดเข้ามาดูนะครับ ก็จะได้มีข้อมูลต่างๆระบุในนี้ รวมถึงอาจารย์ก็จะได้เห็นความคืบหน้าในการลงทะเบียนครับ และนี่คือ วิธีการเพิ่มหรือแก้ไขในแท็บรายวิชาครับ